เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องโควิด
อืม
ที่เราบอกว่า
ใช่ อืม
โควิดมาน้ำตาไหล แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังฟังดีๆนะ
ค่ะ
ตอนนี้โควิดจะถูกพวกเราทำลายแล้วค่ะ
เออทำลายยังไง
เพราะ
เพราะว่ามีวัคซีนนะคะแต่วัคซีนตัวนี้
อืม ค่ะ
รอแป๊บ เนื่องจากว่านะคะ เช้าวันนี้ล่าสุดเลย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาแถลงความสำเร็จในระดับขั้นหนึ่ง ต้องบอกว่าระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามีการทดสอบวัคซีนโควิดในลิงเนี่ย
อืม
เข็มที่สองเสร็จสิ้นไปแล้ว ผลปรากฏว่าเจ้าลิงที่เข้ารับการทดสอบเนี่ย
ยังไงยังไง
เออ มีภูมิคุ้มกันดี
โอ
แล้วก็มีสุขภาพที่ดี
้
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าเอาล่ะ จะเริ่มสเต็ปต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นแผนภาพให้ดูนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมเนี่ย ทดลองวัคซีนในหนูก่อนนะคะ อันนี้เป็นผลงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาร่วมไม้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐ
ค่ะ
พัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า เขามีชื่อของเขาด้วยนะ เป็น CU โคฟ นะคะ CU แล้วก็ ซี โอ วี สิบเก้า นะคะอ่า
อืม
เจ้าวัคซีนตัวนี้เนี่ย ก็คือพอทดสอบในหนูตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา พอพฤษภาถึงกรกฎาคม ทดสอบในลิง
ค่ะ
ทีนี้เดือนหน้าสิงหาคมจะเปิดรับสมัครอาสาสมัครแล้วนะคะ
อืม อื
ก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาอีกระดับขั้นหนึ่ง
ม
นั่นหมายความว่าจะมีการทดลองในมนุษย์นะคะ แล้วก็จะเริ่มนับเนี่ย
ค่ะ
เริ่มนับหนึ่งในการทดลองในมนุษย์ก็คือเดือนตุลาถึงธันวาคมปีนี้แหละค่ะเป็นการทดสอบทางคลินิกเฟสหนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
ก็คือจะใช้คนประมาณร้อยคนบวก
อืม
อ่ะ แล้วทีนี้พอเดือนมีนาถึงเมษายน
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ เอ่อ ขออภัย เดือนธันวาคมปีนี้ไปจนถึงมีนาคมปีหน้า
ค่ะหกสี่
จะเป็นการ เออ เป็นการทดสอบนะคะ ในระดับคลินิกเฟสสองก็จะใช้คนมากขึ้น
อ่า
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คน อ่า
อ่า
พอเฟสสามเนี่ย หนึ่งหมื่น อัพ
โอ้
หนึ่งหมื่น คนนะ แล้วก็คาดว่านะคะ
ค่ะ
ประมาณไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ ปีหน้านี่จะเริ่มมีการใช้จริง
ค่ะ อืม
คาดว่านะคาดว่าจะใช้ได้ แต่ว่าก็น่าจะเป็นกรณีฉุกเฉิน เพราะเขาใช้คำว่า emergency use นะฮะอ่า
ค่ะ
ก็ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี แล้วก็ต้องชื่นชมนักวิจัยของไทยนะคะ ที่สามารถทำงานนี้ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
เออ ปรบมือนะคะ
แม่โควิดมาน้ำตาไม่ต้องไหลแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทั้งหลายนะคะนะคะ
อืม เออนะ
โควิดมานี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะเรามีวัคซีนป้องกันนะคะก็จะสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ อืม
แล้วหลายท่านเนี่ยถามว่าเอ๊ะแล้ววัคซีนป้องกันแล้วมันดียังไงกับตัวฉันคุณผู้ฟังคะการที่ประเทศเราประสบความสำเร็จนะคะมีวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะป้องกันไวรัสโควิดเนี่ยจะทำให้ต่างชาติเขามีความเชื่อมั่นเรา
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เรารอคอยทั้งหลายเนี่ยเราก็จะรอคอยบรรดานักท่องเที่ยวต่างๆให้เดินทางกลับมาบ้านเราเพราะ
อืม
เรามีภูมิคุ้มกันกันทั้งประเทศแล้วเราไม่ต้องกลัวใครมานี่ไม่เป็นไรอันที่สองที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าหากเรามีวัคซีนป้องกันประเทศเราตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของมาตรการในการป้องกันนะคะในการดำเนินการป้องกันแล้วก็ควบคุมเรื่องของโควิดจนได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ ค่ะ อืม อาก็คือได้รับการ
ถูกไหม ยอมรับอืม
ยอมรับแล้วก็มีเสียงชื่นชมเนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลย
ถูก ใช
เพราะฉะนั้น่ เมื่อวานนี้คุณลิลลี่
ค่ะ
เออทางรัฐบาลเนี่ยนะคะโฆษกรองโฆษกรัฐบาลน้องกวางไตรสุรีเนี่ย
อ่า
เขาก็รีบออกมาบอกเลยนะ บอกว่าโอ้อย่าเพิ่งกาดตกนะ
เออ
คือเหมือนทำดีแล้วทำดีแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งกาดตกนะจ๊ะเออ
ค่ะ นะลี่ลี่จะบอกนะเรื่องกาดตกนี่อยากฝากบอกแฟนๆรายการเลยนะแล้วก็ที่เป็นแฟนรายการคนอ้วนอารมณ์เสียแล้วก็ทางวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะ
ค่ะ อืม
คำว่ากาดตกคือว่าตอนนี้เนี่ยเราออกไปใช้ชีวิตตามปกติจะเห็นได้ว่าระยะห่างอ่ะเราแทบไม่มีกันเลยอ่ะเพราะเราคิดว่า
อืม
โอ้ยตอนนี้เนี่ยประเทศฉันเนี่ยไม่มีคนติดเชื้อแล้วเมื่อวานนี้มีคนจากกลับจากอเมริกาอเมริกาตอนนี้ติดเชื้ออยู่นะเป็นแสนคนนะคะรวมมูลค่าแล้วเป็นล้านคนเนี่ยแล้วก็บอกว่าประเทศฉันไม่ติดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็อยู่ได้ตามปกติฉันอยู่ใกล้ชิดกันได้อย่านะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าชะล่าใจ
อืม
การชะล่าใจแบบนั้นเนี่ยถ้าหากมีการติดเชื้อหรือเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าคนไทยที่อยู่ต่างแดนก็เริ่มที่จะกลับมาถามว่าจะไปห้ามไม่ให้เขากลับมาได้ไหม
ค่ะ
เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้หรอกอย่างน้อยชีวิตเขาเขาก็อยากอยู่
เขาก็อยากกลับบ้านอะอืม
พ่อแม่พี่น้องของเขาใช่ไหม
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องควรที่จะป้องกันตัวเองก็คือเรื่องของการใช้แมสนะคะอันนี้
ค่ะ
ต้องพกติดตัวออกไปอย่าชะล่าใจ
อืม
ล้างมือบ่อยๆ
อืม
และเรื่องของระยะห่างเรื่องของระยะห่างตอนนี้ลิลลี่เห็นนะ
ค่ะ
ไปห้างมาคุณกาญจนาหรือแม้แต่ตลาดสดเนี่ยตลาดสดเนี่ยลิลลี่เห็นเลย
อืม ตลาดนัดเนี่ยแหละ
ตลาดสดตลาดนัดโอ้โหเดี๋ยวนี้แน่นกันไปหมดไม่กลัวไม่กลัวกันเลยยังไงเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ฟังทุกท่านตระหนักเอาไว้มือไม้ของท่านอย่าเข้าปาก
ค่ะ เออล้างบ่อยๆนะคะ
มือไม้ของท่านอย่าเช็ดลูกตา
ค่ะ
มือไม้ของท่านอย่าหยิบจับอะไรที่เป็นข้าวเป็นของโดยตรง
อืม
ท่านต้องพึง สังวร
ค่ะ
พึงคิดอยู่เสมอว่าเชื้อโรคเนี่ยมันอยู่รอบตัวท่านอ่าถ้าใครฟังลิลลี่แล้วเห็นด้วยอย่างยิ่ง ส่งข้อความกดหมายเลขหนึ่งกันมาหน่อยทักทายกันมานิดนึงกดหนึ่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 งกดไลค์กดแชร์ให้ลิลลี่ด้วยถ้าหากฟังทางวิทยุหรือฟังทางเพจ Facebook ลิลลี่อยากเห็นนะคะเพราะฉะนั้นที่เราจัดรายการอยู่เหมือนที่คุณท็อฟฟี่บอกเราไม่ได้จัดรายการให้ศาลพระภูมิเราไม่ได้จัดรายการให้ผีสางนางไม้เพราะเราไม่ใช่ช่องส่อง
ค่ะ อืม <chuckles> เออจุด
ส่องดูอะไรทั้งหลายเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดให้คุณผู้ฟังผู้น่ารักฟังเราจัดให้รายการให้คุณผู้ฟังให้หายหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากให้ลิลลี่หงุดหงิดอารมณ์เสียกดหนึ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลิลลี่หน่อยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ๆ ๆพอพอเออ <chuckles> ค่ะ